จาน
เออ
เอาบันไดไปให้น้า ข้างหน้าบ้านหน่อย
ไปดิไป
ปะ แหกเหี้ย ไปเพื่อน ไม่ได้วะจาน
เปลี่ยนท่า
ไม่ได้ติดเหี้ยถอยถอยถอยมาหน่อย
เออ เออ
สัตว์เอ้ย ลำบากชิบหายเลย ลองให้ลองให้ ไม่ได้นิ้วติดแล้ว
โอ้โหมึงโง่อย่างวะมันนี่ นี่กูเอง
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวก่อนดิ
กูเอง
นิวดีๆนะอย่าล้มนะเดี๋ยวกูขับใช่
เออ เออมึงขับกูเอง
เออมึงปล่อยเลยเอานี้ลองนะ
โอ้โหเรื่องแค่เนี้ย
ไอ้ ไม่ไอ้เหี้ยบอกน้ำเอาเองฝ่า
เออเดี๋ยวกูจับให้มึงดูดิ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ทำนี้เอาดิเอาดิ เอาดีดีเพื่อน
เออ
เรื่องอะไร
เอาไปเพื่อนไป
พร้อมยัง พร้อมนะ
ไป เอ้ยเดี๋ยวไม่
ไม่ได้อีกแล้ว
ไอ้สัส
ไม่ได้อีกแล้วนิว
โอ้โหเดี๋ยว นี่ ลองไหมไป เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ เฮ้ยเอาไงดีวะ
เออ โอ้โหเฮียให้เขามาเอาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้อีกก่อนนี้
เออ
ไอ้ที่ให้เขามาเอาไอ้ฝา
เออ
ไอ้จะไม่เอาแล้วไอ้ขับเหอะ เอาเก็บดีกว่า
เฮ้ย
ไอ้ไม่เอาแล้วโอ้โหเละเลยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเพื่อนมึงเอาบันไดกลับไปที่เดิมเลย
ไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรปวดเลยไอ้นิวระวังตาย
ไอ้
ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้สัตว์ โอ้ เหี้ย มาเอาเองเหอะ ไอ้เหี้
สัตว์เลย
ยก็รั่วเลยเดี๋ยว